เอาละพี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับมาพอกันคือเก่า
โอ้ เอา เอาหัวหน้าเข้า เข้ามาแล้วเหรอครับ
ก็เกี่ยวอยู่ครับผมปานเจริญ รถเขาอีกแล้วครับผมรถเขาตลอดรถเราไม่ได้ซื้อ
โอ้ <chuckles>
เมื่อคืนก็ไม่ได้ซื้อนะ
รถเขาแล้วพี่
โอ้ มาไวครับหัวหน้า
ไปครับทุกคนเราไปเกี่ยวกับหัวหน้าบอยกับแทมโก้อู้เอสสามพันแล้วกันปฏิโท
อา รถ รถผมเครื่องน้อย ร้อย
ร้อยลีลาโอ
นี้่ น่าดูนะครับหัวหน้า โอ้โฮเครื่อง
ร้อยร้อยโล
อี เอสซี
ร้อยโลนะครับหนึ่ง
ครับผม
ใคร อี เอสซีใครอี
เฟรมเรตบ้าบอ
เอส ซี ใคร อี เอส ซี ป่ะ
ไม่ ไม่มีครับหัวหน้า
นึกว่าใคร อี เอส ซี
ผมของผมมันก็กระตุกนะ
<chuckles>
ผมผมลื่นอยู่ครับ
ของผม frame rate ห้าสิบอะทำไมมันกระตุกผมไม่เข้าใจ
น่า น่าจะกระตุกที่หัวเซิร์ฟ น่าจะแบบ mod เยอะจัด ต้อง ตอนนี้ต้อง น่าจะต้องเอา mod ออก
ดีครับตาฟิล์มดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับผม
คือต้อง ลบหมดออก ตัดเลย
ซุปเปอร์ฮีโร่ตัวตนของคนดี
โอ้ โอเคครับหัวหน้าสุด
ว่า ปานเจริญการช่าง
แจ๋วครับ
เอาคือบแลน
หัว หัวหน้า หัวหัวหน้าเกี่ยว
ฮะ
อัน อันเดียวกับผมเหรอครับ โอ้
ใช่ครับ
โอ้ เกี่ยวอันเดียวกับผมอีก รถผมไม่ไปไหนเลยครับ รถหัวหน้ายังแรงครับ รถผมเครื่อง ร้อยเก้าห้า ครับ
รถผมเครื่องเท่าไหร่ครับ
สองหก ครับหัวหน้า
โอ้อาบุโต
อา เครื่องเท่นะครับ รถหัวหน้า รถผมยังเป็นเครื่องรุ่นเก่าอยู่เลย
ตามแทมโก้โอ้โหแทมโก้เขาหล่อจริงๆสวัสดีลูกพี่ธีรพัฒน์สวัสดีครับนานุ่นสวัสดีจ้าสวัสดีตองตองจังแกงอู้ซื้ออย่างเนาะตองตองแกงสวัสดีครับสวัสดี
โอ้ แซงแล้วครับ หัวหน้าจะแซงแล้วนะ <chuckles>
สวัสดีน้องอาร์ตสามซาแน่พนะได้ได้ จำพ่อนาโลนได้บ่น้อพ่อนาโอ้พ่อนาโลนบ่จำได้อยู่นะคนซื้อโลน โอ้โหเราทัน้แทมโก้แล้วครับผม
โอ นั่น นั่น นั่นวิ่งใช่ไหมครับหัวหน้า
อะไรนะครับ
<chuckles> อันนั้นเกี่ยวข้าวใช่ไหมครับ? <chuckles>
ใช่ใช่เกี่ยวข้าวนะครับเนี่ย
โอ้ แรงเกิน
ไม่ได้มาย่ำนานะ
<chuckles>
โอกหักบาลูพี่โอ้ยโอกหักอย่างไรหาไม่อย่าไปหาโอกหักเกิดเป็นผู้ชายอย่าไปโอกหัก หาไม่หาไม่หวัดดีครับปนาธรหวัดดีครับหวัดดีน้องเกมปนาธรหัวหน้าหวัดดีครับ
โอ้ธนาธรนี่ชื่อผมเลยนะครับหัวหน้า
หวัดดีทุกคนครับผม ปนาธรนะครับธนาธรหรือเปล่าเราอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ หัวหน้าผม
คนนี้เขาชื่อปานาธร
อ๋อ ครับผม
โอ้โหแทมโก้ครับคันนี้ปฏิโฮอู้ว่าจะ ว่าจะดูแทมโก้สักหน่อยเข้าไปซะก่อนแล้วครับผม
<chuckles> โอ้ รถหัวหน้าวิ่งไวมาก หนีไม่ หนีไม่ทันครับ
ผมขับบานเจริญการช่างครับผม
แทมแทมโก้ดันไม่ได้
แทมโก้บอกไปก่อนเลยปานเจริญวาสัน
<chuckles>
แทมโก้ว่างั้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอ
มาดูหัวหน้าเกี่ยว
ขนาดบิ๊กแม่บ่ทันเต็มอยู่ลูกพี่
โอ้โฮ
ยางจวดครับผมไปครับ
<laughs>
ไปยางจรวดครับ
เอาเรื่อง
มีปีกบินไปแล้วนะ
<chuckles>
ฟานนกเจ้าเจยเจิดหนีสบายดีอธิชัยหวัดดี มาดามมานูด้านเลยไอ้บ่ได้สตรีมนานด้วยกันครับบ่ได้สตรีมบู๊บ่เป็นสิปีหนึงเหรอทุก ว่าเป็นปีหนึงบ่เด้อบ่ได้สตรีม
<chuckles>
ฝากติดตาม YouTube ให้นำเด้อครับหนึ่งเก้าเก้าสี่ไก่สิ สองพัน คนแล้ว แต่ว่าสูโมงบ่ทันฮอดจักเทื่อเขาไปเบิ่งคักๆแน่
โอ้มาแล้ว มาแล้วครับ เจ้าช้าง เจ้าช้างก็วิ่งเหมือนกันนะครับเนี่ย
ไปครับผมผมขับซิ่งหน่อยนะครับขับเคลื่อนแอลกอฮอล์ครับประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
<chuckles> เออ สุดจริงครับ
น้ำมันมันแพงบ่หันมาเติมแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์
แทน
<chuckles> น้ำมันแพงเสียด้วยตอนนี้ครับ
เออถอยถอย
ลงท่อลงท่อบาทนี่อู้
นะครับ รถเสียศูนย์ครับผมรถเสียศูนย์หน่อยหน่อย
หือ
รถเสียศูนย์ทุกคนเสียศูนย์ ไปครับผมไปเอ้ยไปบ่ได้เว้ย
อ้าว ระ ระวังเปิดผ้าใบหน่อยครับ ข้างหลัง
ท่านนี้บ่ได้ครับรถเสียศูนย์ดีครับปฏิหารนะครับหัวหน้าอาร์มนะครับ
แจ๋วครับผม
อัสดาพรนะครับผม ผมครูกับหัวหน้ากองเกียรติเด้ฮะ โอ้ผมครูกับหัวหน้ากองเกียรติบ่ แม่นบ่ ไปครับผมเสียศูนย์ครับเส้น สามขั้นครับปานเจริญเจ้าสร้างไวไฟแทมโก เอ้ย
โอ้
คนละข่ายเลยมาปะทะกันนะเบิ้งตอนจบส้นกันผู้ใดสิชนะเบิ้งสุภตาเจมาปางสวัสดีครับ
ยัง ยังมาไม่ครบก็ ป.เจริญนะครับหัวหน้า
บอเจริญคนหนึ่งเข้ามาหรือเปล่าพี่นกเรานะครับเบิ้ง อยู่หรือเปล่าล่ะเบิ้ง กินข้าวแล้วบอ
<chuckles>
โอ้นู่นครับเจ้าสางไปบานจรวดครับโอ้ยพูด เจ้าสางสีชมพูดำครับ หวานเกินไปแล้วบ่กล้าเข้าใกล้ดอก
<chuckles>
หวานเกินไป
แทมโก้ก็แดงดำนะครับ
แทมโกแดงดำมันวะ
หัวหน้าสามล้านหกแล้วหัวหน้า
สวัสดีครับสวัสดีอะไรครับผม
ล้านหกแล้วคนดู
บูขอบพี่คุณครับ ผมเพิ่งขึ้นสามล้านหนึ่งวะ
สามล้านเจ็ดแล้วของผม
บอก เดี๋ยวผมตั้งศูนย์รถกันเฮ้ยเฮ้ยพ่อใจต้องศูนย์มอเตอร์ไซค์เหยียบไป
เอาเหยียบเหยียบโอ้ย
เหยียบคนขี่แตกครับบังหัน อย่าทีละคนก็บ่ได้แนมเนาะ
อืม
ขับรถเกียวอีดีง่วงนอนหรอเป็นหาวนอนเหรอ
แน่ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
เดี๋ยวพี่น้องผมเล่นก่อนมันบ่ตรงมันบ่ตรงครับ
ผู้ใดบอกว่าสอดแจ้ง ผู้ใดบอก
ดีครับพ่อหนาดีชายดีครับเด็กชายชินชินอินทรบ่ชินอินบ่อู้ชินอินทรอู้คือมาแนวนี้เนาะลูกพี่พ่อหนาโอ้ยก็มาแนวนี้แหละครับผมแนวใดมันสิม่วนจังซั่นล่ะ
ถ้าถ้าปานปานเกี่ยวกับพวกเกษตรเจ้าช้างกับแทมโก้ไม่ได้นะครับนะต้องต้องอีกมุมนะครับ
ต้องอีกมุมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับหัวหน้าเอ้าหัวหน้าชนผม <chuckles> เอาหัวหน้าไปได้ครับหัวหน้าผมผมนี้ให้
โอ้แทมโก้ครับเอาเรื่องครับแทมโก้ตาแทบแตกเต็มเต็มเต็มรอรอ
เอา
เต็มแล้วบ่ อ๋อพอดี
เต็มครับ ต้อง
โอ้ย
ลืมนะเนี่ยกดอะไรนะกดอะไรกลาง
โอ
กดศูนย์ครับหัวหน้า
โอเอ๊ย เออ
โอโอครับหัวหน้า
เอ๊ยโอ โอโอ
กดโอ กดศูนย์
โอ้หรือศูนย์สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจด้วยนะครับแล้วก็ช่อง
<chuckles>
YouTube หนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับผมแล้วก็ บี บี Gamer No สองแล้วก็เอซี
โอ้ขอบคุณครับ
ไนน์ Gamer แล้วก็
ครับผม
ตะวันเกมเมอร์หัวหน้าปิ๊กเกมเมอร์ครับผม
หือ
ขอบคุณครับผม
<laughs> ตินเอาทุกคนนะครับเอาทุกคน
นะ
<chuckles>
โอ้โหรถบึงการนะครับรถบึงการ
เออ หน้าปิ๊กเจ้าต้องมาแล้ว
ครับผม
พูดแล้ว
เจ้าต้องมาแล้ว
เราตัดให้ฟังแน่ลูกพี่
จัดไปลูกพี่
เออเราเห็นรอบตัดจะเปลี่ยนเท่านี้หำแปดก็เหลือคือเก่าล่ะหำแปดเท่ากับสาขาใหญ่เนาะ
เอ้ทั้งสุด โอ้ มาอยู่ทางพี้
เรียบร้อยหัวหน้า
อืม
<laughs> มักแรงหัวหน้านกหัว
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับผมพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำเด้อเดี๋ยวผมเล่มมองนี้ก่อนครับไปเล่มไปแล้วนะเล่มให้มันเกียงๆก่อนอ่านซื้อผมหน่อยเด็กชาย
นาโล่งครับหัวหน้านาโล่ง
ชินนาอินบ่เอ้ยชินอินทรบอกคอยอ่านถึงบอกว่าซื้อเดาสามหกคือเอาเรื่องแท้ลูกพี่
ซื้อตั่ว ขาย
ขายเด้อ
เออ
<chuckles> ขายเด้อ อัน
<chuckles> บอกว่าขายคันนี้
เอาไม่อยู่
สามหกเอาเรื่องอยู่เด้ผมเขามาสาบอหนาบอซาบอซาเรื่อยๆได้เบิร์ดครับพี่น้องผมก็กำลังมาคือกันครับมื้อนี้จักไรเพิ่นว่าแปดสิบไร่เพิ่นว่า
แม่นหัวหน้า เบิด เกี่ยวเบิดบ่บุมื้อนี้
สิบ่เต็มรถไว้พะโล
ครับไปผมที่ไปแล้วครับ
เอ้า ไปไสหัวหน้า
โอ้ผู้นั้นว่าบ่เต็มบ่ไปเด้เพิ่นว่าคือจังว่า
ว่าผมว่าหมายถึงว่าบ่เต็มรถเกี่ยวผมนะ
โอ้โห
อ๋อ
เอาบ่โถ
เต็มอุ้มมันบ่เขาน่ะ
ก็เต็มอุ้ม อืม
ไปครับพี่น้องสวัสดีทุกคนนะครับทั้งเพจแล้วก็ทั้ง YouTube นำ
โอ้ มีร้านแล้วหัวหน้า
รถรถตะวันเต็มเนี่ยหมดไป
ขอบคุณที่สิบดาวสามสาเนี่ยพี่บ่ได้มาเบิ่งเด้อ
หมดไปห้าสิบไร่แล้วยังไม่เต็มรถตะวันเลยครับ
สวัสดีเต๋าน้อยสวัสดีครับมื้อนี้บ่ได้ลุยงานบ่ดินเนาะอ้ายโอ้บ่ทันได้ลุยลูกพี่อ้วนครับ มาลุยงานรถเกี่ยวก่อนครับผม
มันตกหลายโพดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิพาไปลุยบ่อดินอยู่
ลงเอา
อาใช่
เพิ่นว่าเบิ่งหนูนานํเด้อลูกพี่เพิ่นว่าบ่อย่ามาแล่นนำทางได้เลยได้ได้
ๆคน มันตกเยอะครับหัวหน้าลง
บอกให้พี่บอยสตรีมนะครับพ่อหนาโอ้พี่บอยเราเน้นเฮ็ดคลิปครับผมพี่บอยบ่เฮาบ่ถนัดสตรีม
ใช่
พี่บอยเน็ตโอลิแฟน
พี่บอยพี่บอยเล่น OnlyFans ว่าซั่นโอ้
บอยเน็ตโอลิแฟน
ใช่แล้ว
ไปเป็น เอฟ ซี เราเด้อซั่นนะ เราสิบ่ได้เล่นเกมแล้วถ้าเล่น
เตรียม
OnlyFans บัดนี้
เตรียมดูไปเตรียมไปดูผมที่ใน OnlyFans นะครับผม
โอ้เอาเรื่อง หนูบ่มีครับมีแต่หนูปากแดงเด้อเอาบ่
หรือ
หนูเล็บแดงหนูปากแดง พันห้าว่าซั่น
อืม
พันห้าสามพันก็ว่ากันไปแล้วแล้วแต่ราคาแล้วแต่ตัวที่เสนอ
ปัญหาบ่มีแล้ว ปัญหาบ่มีแล้ว ทุกอย่างขึ้นเบิด
ฮะ ฮะ
ทุกอย่างขึ้นเบิดแล้ว
เฮียทีมเบิร์ด
ปัญหาบ่มีแล้ว
เฮียทีมเบิร์ด
แม่น
เท่าไรล่ะเท่านี้
บ่มีแล้ว <laughs> ฮะ
คือฮู้คือฮู้เนาะหัวหน้า
คือเขาจะบอกเมียเจ้า
อยากฮู้เนาะ
เจ้าหู
คือว่าแนวนั้น
ดีครับเสียหยองดีครับพ่อนากวินนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับพี่น้อง
คือว่าแนวนั้น
อันนี้เกี่ยวเขาครับผมอันนี้ ปลาเกี่ยวไผ่วะนี่ปลาเกี่ยวบ้านเจริญวะนี่
แม่น ๆ
เออสวยสวยอยู่เด้ตอนนี้เนาะ
ปรับแก้วตัวใหม่ครับหัวหน้าปานเจริญ
แม่น ๆ
ผมไม่เอาไม่ผมไม่รู้ไปไหนแล้วผมไปนอนหลับโอ้ยฝันดีลูกพี่ปฏิหารใจลุงล่ำนะครับผมฝันดีอะไรเงินมือนอนตื่นอะไรเงินแสนนะครับ
กินแล้วนะ
มันเป็นเลขแล้ว
ซื้อเลขครับบอกน้ำเด้อตัวใดเด็ดบอกตัวที่ถึงเด้อตัวบ่ถึงจะบอก ซื้อไปครับผม โอ้ยเต็มใบเว้ยปานเจริญนี่อุ้มจักโลกัน
โล
<laughs> โอ้บอกแบบเสียหายอุ้มจักโลว่า จักตันนะว่าเป็นจังซี่เนาะฮึ
แม่น
ฮึเป็นหยัง
แม่นหยังล่ะ
เอาเกมคือเด้ง
เอ้า
ผมผมไม่เป็นไรนะครับหัวหน้า
อืม
เออผมเด้งเฉยเลยเป็นหยังวะ
เป็นแนวนั้น
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อกำลังเข้า กำลังเข้าครับกำลังเข้าโอ้เป็นหยังวะ
กลับบ้านปะ
ตายแล้วมันห่อนบ่รู้จังไดเครื่อง
อ่ะ
พอดีกินน้ำครับ
บ่ได้กินอะ
เข้าแล้ว
ใช่
ขอบคุณสำหรับการแชร์การกดไลค์ด้วยพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ ไป ผมไปนอนเหมือนกันไปครับนอนครับผม ขอบคุณครับ สักครู่ครับ
โอ้ ครับ
กินน้ำใหม่กินน้ำ โอ้มันจะไปกินยังกันล่ะ อยู่ตรงนี้หน้ากำลังซื้อเบียร์เข้าไปโอ้พากันหากินเบียร์
อืม
หากินเหล้าขาวผมเนี่ยประหยัด
มีส้มบักม่วงครับอยู่ทุ่งนา
โอ้ยกับแกมเด้อ
อยู่เถียงนาครับ
เอ้ามันบอกว่าผม no connect เขาดีเดอะมัลติเพลเยอร์บอกโอ้โดนแบนอีกแล้วบอก
โอ้โฮ โดนแบนอีกแล้ว
โอ้
โอ
ย
้
โอ้
<chuckles>
บอยแบนด์เหรอ
โดนแบนเฉย ไม่รู้สิ
<chuckles>
no connect เฉยพี่น้องคอยสิได้เศร้าเด่น
อ้าว
เดี๋ยว
พี่บอยต้องต้องดูต้องดูที่แบนไหมเกี่ยวไหมพี่
<chuckles>
ใครจะไปกดใครจะไปกด
ไม่ได้แบนหรอก
อา
ผม
ไม่ ไม่ไม่ได้แบนครับ
ไม่
แต่แบบเหมือน เหมือนเข้า ส เข้าบ่อย เข้าอะไรกันงี้ไหม?
อืมเข้า
เอา
หรือ หรือแบบว่าเน็ต
ออกบ่อย
เน็ตไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ
อ๋อหัวหน้าเนาะ
๊เน็ตผม
ต้องรีเน็ตหรือเปล่าหัวหน้า
แต่ไล่สดมันก็ไล่ซื้ออยู่ไหน
นั่นเนาะ
เออ
บ่รู้เด้อบัด
ถ้าว่าเน็ตล่มก็สิคุยกันได้เฉยได้ละเฮาก็ดี เดี๋ยวใหม่พี่น้องอีกเครื่องนึง
อา ใช่ ใช่ครับ <chuckles> กำลังมันเลยคนดูครับ <chuckles>
<laughs> โอ้โห กำลังวิ่งกันเลยทีเดียวนะครับ อัน
อา ใช่ ๆ ครับ
มันก็ไม่ติดอะไร เฮ้ยโอ้พระเจ้า ลงกำเนิดเออโอ้ยกำเนิดดีหลีเว้ยไป
เข้าได้เข้าได้ครับ
ได้บ่
เข้าได้เข้าได้
อ้าว เข้าได้ อันนี้เข้าได้
<laughs> ได้เฉย
โอ้โฮ แจ๋วครับหัวหน้า
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เปล่าครับ
ห้องห้อง
เออบีบีครับ
บีบี บีบีครับ
บิ
บีบี
บีบี บีบี <chuckles>
<laughs>
พี่บี พี่บี
บีบี
ผู้ใดพาห้องวะผู้ใดพาห้อง
บีบีครับ
เจ้าอันละ
<chuckles>
หัวหน้าบีบี เอ้าโต๊ะคว้างตะเหิงครับ อู้รถจนลงคลองครับพี่น้องอ่ะ
โอ้ ตะวันมาพอดีเลยครับผม
รถเพิ่นอยู่ไสกันโอ้อยู่ทางผุนเลย
เกี่ยว ใกล้เสร็จพอดีครับ
ผมโต๊ะคลอง เดี๋ยวผมลงไปดึงดาก็ได้พี่น้องแป๊บนึง
เปื้อนหมดแล้วพี่พี่บอยครับเปื้อนหมดแล้ว
ฮะ อะไรนะ?
กระบะผมเปื้อนหมดแล้ว เนี่ยโดนโคลนแล้วเนี่ย
อา ใช่ ๆ ครับ
เอาเอา โอ้โหเหยียบคันเร่งคนยังวิ่งรถผมโอ้ก็ตกใจเอ้ยคน
โอ้หนึ่งอุ่มแบบเต็ม
คนขับเคลื่อนด้วยคันเร่งนะครับผม
ๆครับอันนี้ <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องดึงดาก่อนครับพี่น้องอู้ทอหมอก็หมออันหมอก็จับหมอก็จับถุงระบาดตัวนี้ทอด้วยกัน
มันสุกบ่
ก๋วยเตี๋ยวหลอดหมอก๋วยเตี๋ยวหลอดตัวนี้
ฝั่งไหนอะพี่เอาฝั่งไหน
โอ้ ลงเลยนะครับ
ติดเปล่าไม่รู้นะพี่ <chuckles>
อา เอาเรื่องนะ สามหก รถเกี่ยวมีเยอะครับ ดึงได้
มีรถเก๋ง ถึงได้
ถ้าดึงครั้งละห้าร้อยนะครับผม
ต่อเนื่องครับพี่น้องต่อเนื่องเฮา
โอ้โฮ แพงจังเลย <chuckles>
<laughs> โอ้โฮ ถึงที่ครับบริการถึงที่
โอ้โฮ ใช่ครับ
เอาคือเกี่ยวบ่ได้เป็นหยังบัดนี้ ต้องกดหยังวะ
อ้าว เต็มหรือเปล่า เต็มหรือเปล่าหัวหน้า เต็มบ่
เออเต็มโอ้ก็สิว่าอยู่
อ้าว
ซำพ่อใบนี่มันบ่เออก็ดีเนาะระบบนี่มันบ่เกี่ยวเลยแหม
<chuckles>
มันตึงๆเลยแหม
แม่น
ไปครับพี่น้องเฮาต่อเนื่องครับ มาแล้วหัวหน้าณัฐวุฒิสวัสดีครับหัวหน้านนทกรนะครับมันบ่แม่นก๋วยเตี๋ยวหัวหน้าที่หัวหน้าก็ต้องว่าเอ้าปลาเขาเพิ่นนั่นแหละโอ้ยตาย ถ้าที่คุยกันเป็นซั่น นี่หมอหยัง หมอไปจับก๋วยเตี๋ยวหลอด
มันสิเทียบเหรอ
โอ้ ผม ว่า ทางตาบ่ขึ้นล่ะ
เป็น
โอ้
หยังหัวหน้าปิ๊ก
หัวหน้าที่เข้าสู่กับครัวง่วงครับพี่น้อง
โอ้ เมื่อยแรง
<unintelligible>
ครับครับ
แน
บืน่ มาโอ้สามหก
บ่ทันได้ บ่แม่น บ่ขนาดครับ
สี่สอง
ผมอยู่ไส สี่ร้อยเนี่ย สี่ร้อย
ตีสอง ตีสอง
สี่สอง
เออ
เจอกันนะครับผม
สี่ร้อยครับ <chuckles>
โอ้รถขี้ตมโอ้ขี้เปื้อนครับ มาใส่นิดนึงบ่เป็นหยังครับผมบ่เป็นหยังเพิ่งเริ่มสิบเจ็ดนาทีนะครับผมเด็ดไปเรื่อยๆนะครับประมาณเที่ยงคืนถ้าบ่ตัวนะครับผม
ถ้าเมียบ่ด่าก่อนแม่นบ่
ใส่เสียงสวรรค์บ่บรรเลงมาก่อน
คือข้อย คือข้อยนั่นล่ะ
เดี๋ยว
<chuckles>
เจ้าบ่มีเสียงเจ้าก็ไปเจ้าคนย้าน
<chuckles>
อ้าว
บ่ทันเคยเห็นเสียงเมียเจ้าอะแหมใส่อยู่เจ้าไปก่อนเด้อย้านเมียตื่นมาเว้า
บ่แม่น มันส่งสายตาหัวหน้า
แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่บู๊
มัน
สายตาพิฆาตบ่
บ่ได้เว้า แม่น
โอ้ยแค่สายตามันบ่กระทบกระเทือนดอกโอ้ย
ตาเหลือกได๋ <chuckles>
เอามีดหมอติล่ะพกมีดหมอโลดที่ตาเหลือกฟันปอบเข้าบ่
โอ้
<chuckles>
<laughs>
แม่
เจอมีดหมอได้เจอมีดหมอเลย
น ๆ ๆ
ปลัด
อ้าวหัวหน้าปิ๊กข้อยไปไสแล้ว
เจอปลัดขิกของนาตะวันตาเศร้าเหลือกกว่า
นั่น เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว หาเรื่
<laughs>
องแล้วหัวหน้า
เจอปลัดขิก
<unintelligible>
เที่ยงคืนนะหัวหน้าได้ได้ได้เที่ยงคืนครับผม โอ้บางหัน
มีนะสุด
บางหัน
อ้าวหัวหน้าปิ๊ก
บางหันกระตุกเกือบเผาหันครับผมเกือบเผาปลาผม
หัวหน้าปิ๊กเข้าไปอีหลีตัวนี้ หัวหน้า หัวหน้าปิ๊กเข้าไปอีหลีตัวนี้ โอ้ เข้าเวรบ่หัวหน้าปิ๊ก
ทำหน้าที่แล้วบ่
เพิ่นจอดรถไว้แล้ว
บ่ คนเสียแล้วบ่
แม่น คน คนบ่ทันได้ออกหรือเปล่าบ่แน่ใจ
แต่ว่าจอดรถแล้ว
แม่นครับ
ไปแล้วนอนแล้วนอนเย็นนอนเย็นในรถ
อือฮึ <chuckles>
อา คน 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 คนน่าสิออกบ่ บ่แน่ใจเด้อ
อู้ที่น้องเกี่ยวหลอนเลย โอ้หลอนอยู่หลอน เสียงขึ้นนะหัวหน้าอู้อ่านเหมือนเดิมโอ้ยสวัสดีครับทุกคน
หาเงิน
อ่าน
จะไปกินเงินเลย
ข่อยงัวเขาไปการเหม็นเดิมได้ข่อย รถด้วยจรวดทั้งเหลี่ยมหัวหน้าโอ้ยว่ามันจรวดพุ่นแล้ว ถ้ามันมีปีกเนี่ยมันบินเกี่ยวพุ่นแล้วบอกจำหนึ่งบอกจะ เร็วโพดเนาะพี่น้องมันก็แล่นเร็วเลย หน้าด่วนนี่โอ้ยเฒ่าแก่เจ้าของหน้านี่มักแน่ถ้าเขาบ่เหียได้ถ้าเกี่ยวได้เร็วปานนี้แล้วเขาบ่เหียนะ แต่ถ้าเกี่ยวเขาเหียนี่โอ้ยเจ้าของหน้านี่กุมขมับ โอ้ไปอาบอบนวดกันหัวหน้าบอยบู ผู้ใด
โอ้น่าดูครับ
ผู้ใดมา ผู้ใดมาแซวหัวหน้าบอยหัวหน้าหัวหน้าชิน ชินอินทรชินอิน ชื่อจำมันนำนะ ฮ่าไปอ่านเหมือนเดิมเจอคนเก่ง
อา ต้อง ต้องเลี้ยงด้วยนะครับถึงจะไป
ฮะ
ต้อง ต้องเลี้ยงด้วยนะครับถึงจะไป
ต้องเลี้ยง
ใช่
อาบอบนวดนะนะ
เลี้ยงผู้สาวครับผม
ลงอ่างนะ
ใช่ ๆ
ลงสาปลาดีกว่าลงสาปลาดีกว่าเฮา
แจ๋ว
เดี๋ยวปลาต้มน้ำหาลงอ่างอบนวดจังได้ เสียเงินอีก ปลาตึกแห่ผมนอกหัวหน้าตะวัน
แม่น
เดี๋ยวปลาต้มใส่หมูแดงไข่หมูแดงอ่ะเฮ้ยสดเข้าไปดิละ
ต้องไปซั่นล่ะ แม่นบ่
เป็กน้ำแบบ
รถเกี่ยวเหลือสองคันแล้ว เต็มบ่น้อมื้อนี้น้อเต็มบ่น้อ
ปลาเกี้ยวสวยอยู่นะคันนี้ เริ่ม สมจริงขึ้นเรื่อยๆจน เริ่มเขาแล้วเขาลอยแล้วตัวนี้เนาะ
โอ้โฮ
อะไร นี่ไง
มีไฟยังไปได้อยู่
เออ ได้สิแล้วนะครับทงนี่ครับเฮ้ารถ ปีกามาจอดทาแหละ ถึงมาไอเด็กชายเบสนะครับ เบสสุภาพงศ์นะครับสวัสดีครับผม จางตาอยู่จังหวัดอะไรหัวหน้าบ่อยบุ๊ก เพิ่นถามหัวหน้าบ่อยเพิ่นใดแต่ว่าเพิ่น เพิ่นมา เม่นใน <laughs> ไลฟ์สด ข่อย ข่อยเป็นหัวหน้าบ่อยเด้อมึงเถื่อ โอ้เดี๋ยวผมสิอ่านให้หัวหน้าหัวหน้าบ่อยตอบให้เพิ่นแหน่จางตาอยู่จังหวัดอะไร <laughs> หัวหน้า
ถ้าอยู่ นครราชสีมาครับผม
นครราชสีมานะครับผมทุกคน
อืม
ตั้งใจ
ใช่ครับผม นี่นี่ผมก็
แจ๋ว
โอ้ตีตีโอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเดินไปเปลี่ยนรถเกี่ยวก่อนนะครับหัวหน้า
ฮะ เป็นหยังล่ะ
พิการนาแหครับผม
เป็นหยังล่ะเนี่ย
คันนี้น้ำมันจะเบิดครับผม
น้ำมันจะเบิดโอ้โฮแจ๋วขนาด
จริงหรือเปล่าถ้าผมไปนี่ขับเลยนะ
อา ได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวหัวหน้ามาขับคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขับ เจ้าช้างครับผม
เดี๋ยวครับผมเอาทุ่งนี้เสร็จก่อนสอนลงมอหน่อยโอ้ย ลงมอดกระโหลดแล้วก็ดึงลงครับผม
<chuckles>
ฮ่า
สอนแล้ว นี่คือสอนแล้ว
สอนแบบกวนแหงไป ง่ายเกิน
<chuckles>
เข้าโหลดมามอนอยู่ในที่ดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปในไฟล์เกมเฮาครับคือเข้าไปที่เกมเก็บอ่ะ แล้วเขาเข้าไปในเอกสารเกมเออเขาไปในเอกสารเนาะ
ไม้เกมเนาะ ครับผม
เอกสารแล้วเขาเขาไปที่ไฟล์เฮาเก็บเกมนะครับแล้วมันสิมีคำว่า mod นั่นคือคำว่า mod นะ ดึงลงโหลดแม่นหยังก็ดึงลงคือเรียนได้เบิดถ้า mod บ่เสีย มันต้องมีภาพเนาะ มีคนสอนอยู่ไหนใน YouTube ก็มีคนสอนอยู่
โอ้ เยอะแยะครับ
นี่
เยอะแยะหัวหน้าตะวันว่า
เยอะครับ
กูเกิลแล้ว
เยอะแยะเยอะแยะด้วย
แม่นครับ เต็มบ่น้อ
โอ้โฮ
สองคันนี้น้อ
โคตรลั่นครับหัวหน้า รถเกี่ยว
เจ้าช้างเหรอครับ
ใช่ ๆ ครับ
แทมโก้ไม่ลั่นใช่ไหม
Tempo ไม่ ยังเป็น
ยังไม่ลั่นนะ
เสียงเดิมอยู่ครับหัวหน้า
อ๋อ ไม่ลั่นไม่มีแรงขับแล้ว
<chuckles> คือยังวิ่งครับ
คันเขียวยังอยู่ไหมหัวหน้าเจ้าช้างเขียวดำหรือเป็นสีชมพูไปแล้ว
ครับ ใช่ ๆ ครับ เป็น ต ตอนนั้นมันก็ไม่ ไม่ใช่นี้นะหัวหน้า ไม่ มันเป็นน้ำเงินอย่างเดียวนะครับหัวหน้าตอนนั้น
ไม่คันที่หัวหน้าทำคันไหนนะสีเขียวมิ้นท์น่ะคันคันนี้ปะ
อ๋อ
ยังอยู่
ยังอยู่ครับหัวหน้ายังอยู่ครับผม
ยังอยู่นะ ออนิวนะ
ครับผม ใช่ ๆ
เปลี่ยนสีเป็นออนิวเฉยเลย
<chuckles>
แต่รถบ่เข้าเกมครับมันเวอร์ชันตรงบ่ล่ะครับปกติถ้ามอดมันบ่มีปัญหามันต้องเข้านะครับผม แล้วมันสิให้เฮาติ๊กอะ ติ๊กเกะติ๊กรถเข้าแม่นบ่ล่ะ ต้องลงมอดให้มันถูกได
มันมีปัญหาหลาย หลายกรณีเนาะ หัวหน้าหยองเนาะตอบบ่เบิดดอกเนาะ
เออหลายกรณีครับเรื่องมอดไฟล์ขี้ตั๋วจั่งซี้นะไฟล์โกหกเราจั่งซี้
ว้าย เอฟ เอส ยี่สิบ เพิ่นว่า บ่รู้ เราบ่รู้เลย
อืม
<chuckles>
ลิงก์ต้องตรงนำนะครับ เอฟ เอส ดี สิบว่าซั้นบ่ โอ้ย เอฟ เอส ดี สิบ โอ้ย โอ้โหแล้วพี่น้อง คนละเล่น เอฟ เอสสิบเก้าเว้ย
คนละเกมละ <chuckles>
อืม ผมเล่น เอฟ สิบเก้าได้
ตาย ๆ คือคน คนละเกมกันหัวหน้า
โอ้ กระตุกเลยเนี่ย
เออรถผมจะจอดเหมือนกันข้างหน้าข้างหน้ากระตุกใช่ไหม
ใช่ ๆ ครับผม
เออ รถผมก็จอดจอดเป็นจังหวะ
จอดจอดคือกันจอดคือกัน
<chuckles>
ปานเจริญการช่างซูเปอร์สปีดแบบโหดนะครับผม โอ้คมสวยเหลือเกินนี่เนาะคมล่มสวยอยู่นะเนี่ยครับเนี่ย มีงงมีเงา มีดิ้นปีก โอเคทุกคนเดี๋ยวอายสิครับแทมโก้นะครับพี่น้อง
อารอเลยครับ
อัน
อา
เขาขายก่อนหมดแล้วพ่อหนา โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะสำหรับ
ขายไทยแล้วบ่นะ
YouTube แต่ทางเพจเราก็ดูกันต่อนะครับเดี๋ยวไปขับแทมโก้ครับ
<chuckles>